ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับกลูต้าอัลฟานะครับ ตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ให้ช่วยบำรุงผิวนะครับ ขาวใส ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ย จะรับสารพิษอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ นี่คือข้าวสุกนะฮะข้าวสุกนะครับ มันก็เหมือนร่างกายเรานะครับ วันวันหนึ่งเราจะรับสารพิษเข้าไปเป็นจำนวนมากๆนะครับ เช่น ทานข้าวมีสารเคมีมีสารพิษนะตัวนี้จะเป็นตัว antioxidant นะครับ นะครับ นี่ฮะ พอเราทานทานข้าวหรือทานสารพิษเข้าไปนะ ตัวเราก็เหมือนแบบโดน โดนสารพิษเนี่ย เข้าไปอยู่ในร่างกายเรามากๆนะครับ ใส่มันเยอะๆเลยฮะ เบตาดีนนะครับ เวลาเราทานนะครับ กลูต้าอัลฟานะครับ ก่อนนอนครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับนี่ดูนะข้าวกลายเป็นสีดำแล้วนะครับ ข้าวกลายเป็นสีดำแล้ว นะครับ ข้าวสุกนะครับ กลายเป็นสีดำนะครับ
ใส่อันนี้เข้าไปเออ
ยังไม่พอกลัวมันไม่ เติมเข้าไปอีก ดูว่าของเราดีหรือไม่นะ นะครับเราก็ใส่กลูต้าอัลฟาไปนะ
เป็นไปได้ไหม
ตัวนี้ มันจะ antioxidant พวกสารเคมีต่างๆนะครับ ขับจากโลหะหนักต่างๆนะครับเช่น เราทานข้าวทานผักผลไม้ต่างๆนะครับ มันจะ กลายเป็นนะครับนะดูนะครับดูนะครับดูนะครับตัวนี้เริ่มทำปฏิกิริยานะครับ น้ำหรือสารพิษสารเคมีต่างๆจะเริ่มใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะครับ นะ ตัวนี้พออยู่ในร่างกายเราแล้ว มันก็จะขับออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะอุจจาระต่างๆนานานะครับ นี่ขนาดขนาดเรายังไม่ได้ทำการ อันนั้นละถ้าเราคนปุ๊บนะ มันจะขาวทันทีนะครับ
อืม
ในร่างกายของเรานะจะขับ
มันล้างเลยอ่ะ
จะล้างสารพิษนะเราทุกวันเนี่ย เรา เราดมสารพิษกลิ่นบุหรี่กลิ่นแอลกอฮอล์ต่างๆนานานะครับ จะทำให้เราร่างกายสุขภาพเราไม่ดีนะครับ ก็ เตือนพี่น้องไว้นะครับ การดูแลสุขภาพดีแล้วตัวนี้จะทำ ทำให้ ผิวนะครับ เราจะขับ ผิวให้เป็นสี ขาวปนชมพู จะขับเมลานินหรือผิวดำออกไปนะครับ จะทำให้ผิวขาวสดใส รักษาอาการ อักเสบของแผลสิวต่างๆนะครับ นะยังมีหลายตัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับทานได้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมเลยครับ ผม ต่อยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ เก้า แปด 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 ครับ